ฮัลโหล1 2 3 test นะครับฮัลโหล1 2 3นะครับ test test นะครับ ฮัลโหล1 2 3 test test ขออนุญาต test ไมค์ก่อนนะครับนิดนึงเผื่อใครไม่ได้ยินนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมสมชายนะครับ ช่องตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมครับก็มาเจอเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเจอ FC อีกแล้วนะครับวันนี้เวลา 11 โมงกว่าๆนะครับก่อนทานอาหารนะครับก่อนทานอาหารกลางวันก็วันนี้มีเรื่องพูดคุยนะครับ อีกหลายๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ดินนะครับก็มาเจอกันนะครับในช่องไลฟ์สดตาต้องที่ดินผ่อนได้นครปฐมนะครับก็วันนี้เป็นวันดีนะครับวันพฤหัสบดีนะครับวันดีนะครับอากาศตอนนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับอากาศตอนนี้ ผมอยู่ที่ดอนตูมนะครับเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับปล่อยนะครับทั้งวันเลยตอนนี้ก็ครึมๆแล้วก็มีฝนตกปล่อยๆทั้งวันเลยนะครับก็เพื่อนๆท่านใดนะครับระวังด้วยครับสุขภาพนะครับสำคัญนะครับฝนตกนะครับก็ดูแลตัวเองด้วยครับวันนี้ผมมา ไลฟ์สดนะครับในมุมแนวนอนบ้างทุกทีผมจะไลฟ์แนวตั้งนะจะไลฟ์แนวตั้งนะครับตอนนี้ผมไลฟ์แนวนอนบ้างให้มันเห็นบรรยากาศกว้างๆนะครับซ้ายขวาธรรมดาจะเห็นแต่หน้าผมอย่างเดียวไงหรือไม่ผมจะออกไปหน้าที่ดินนะครับก็จะพานะครับเพื่อนๆนะครับไปชมที่ดินนะครับโครงการต่างๆที่เราทำ ผมก็เลยอยากได้มุมมองที่กว้างๆครับฝึกไว้ครับเนี่ยผมเดินไปไกลวันนี้ผมใช้ไมค์ DJI ไมค์2นะครับก็ มาทดลองไมค์ดูว่าไมค์เนี่ยได้ยินชัดไหมนะครับถ้าได้ยินชัดใครเข้ามาชมก็อยากให้กด ดูด้วยครับว่าชัดหรือไม่ชัดนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงนะเมื่อกี้ มีไลน์เข้ามานะครับไลน์โทรศัพท์เข้ามา น่าจะเป็นลูกค้านะครับ ลูกค้าไลน์เข้ามาครับก็คุยกับลูกค้าติดพันอยู่นะครับ เดี๋ยวส่งขอบคุณไปก่อนนะครับ โอ้ มีน้องๆไลน์มาถามว่าเมื่อคืนนะครับ สุราไทยอ้อยใจจากนครปฐมนะครับเป็นเหล้ากั่นนะครับเหล้ากั่น จากนครปฐมอร่อยไหมอร่อยนะครับ เวลาผสม กลิ่นไม่ฉุน นะครับกลิ่นไม่แรง โอ้มัน ก็ ผมลองดูครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพญานะครับเหล้าพญาหรือว่า เหล้าสุรานะครับต่างๆผมเป็นคนชอบชิมชอบทดลองแต่ผมกลับมาเรื่องที่ดินก่อนที่ดินนะครับโครงการของเรานะครับ มี หลายโครงการนะครับมีทั้งหมด15โครงการอย่างที่เรียนแต่ตอนนี้ผมจะมีโครงการที่แนะนำนะครับใกล้ทางด่วน M81 จะเป็นโครงการที่กำแพงแสนนะครับกำแพงแสนเนี่ยจะอยู่เส้นมาลัยแมนเข้าจากเส้นมาลัยแมนมานะครับในซอยเพียง300เมตรนะครับเพียง300เมตรจะโครงการจะอยู่ขวามือแล้วไม่ไกลเซเว่นเซเว่นก็300เมตรนะครับ เดี๋ยวผมไลฟ์ไปด้วยคุยโทรศัพท์ไปด้วยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผม เหมือนเหล้าวอดก้า รสชาติดี นะครับ ก็ น้องๆพิมพ์มาถามนะครับว่าเป็นไงบ้างครับเมื่อคืนได้ทดลองนะครับแอลกอฮอล์ตัวหนึ่งไปนะครับ วันนี้ทำไมไม่มีใครเข้ามาดูไลฟ์สดเลยนะครับยังศูนย์อยู่เลยธรรมดาเนี่ยผมไลฟ์เนี่ยประมาณสัก ไม่กี่นาทีก็มีคนเข้ามาดูแล้วหรือว่ามันเกี่ยวกับหน้าจอที่ผมโพสต์ไปก็ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะโพสต์หน้าจอไม่ดีหรืออาจจะเป็นแนวนอนก็ไม่รู้นะครับคนเลยไม่เข้าหรือเปล่านะครับก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เข้าเราก็พูดไปก่อนให้มันครบเวลานะครับผมจะไลฟ์ตรงนี้สัก10นาทีก่อนนะครับ10นาทีเนี่ยดู ตรงนี้เป็นมุมนะครับเหมือนเดิมนะครับห้องตรงนี้ก็จะเป็น ตัว นะครับชั้นวางสินค้านะครับตอนนี้ผมอยู่ใน โชว์รูมเหมือนโชว์รูมนะครับเกี่ยวกับวางผลิตภัณฑ์นะครับบริษัท Beyond 2024 นะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ครีมนะครับบำรุงผิวนะครับเพียวเฟสโกหรือไม่ก็มีลัสมาครับแก้ฝ้านะครับหน้าใบหน้ามีฝ้าต้องมีลัสมาเท่านั้นนะครับแล้วก็สบู่เอสลิสครับ สบู่น้ำผึ้งผสม ทองคำนะครับตัวนี้ขายดีนะครับใครทดลองใช้ก็ใช้ได้กลับมาเรื่องที่ดินนะครับตรงนี้ ตรงที่อำเภอกำแพงแสนที่บอกว่าห่าง M81 ประมาณ7นาทีเนี่ยผมอยากจะแนะนำมากเพราะว่า1เนี่ยอยู่ระหว่างตรงกลางนะครับระหว่างมอเกษตรกำแพงแสนนะครับกับนะครับ ที่ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครปฐม คราวนี้ ใครที่สนใจใกล้ทางด่วน M81 เนี่ยผมแนะนำตรงนั้นแต่ยังมีอีก1 2 3 โครงการผมให้3โครงการเลยเพราะอยู่ใกล้ๆกันตรงที่อำเภอบางเลนนะครับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมตรงนั้นนะครับชุมชนวัดลานคาอยู่ใกล้กับสนามกอล์ฟไดนาตี้ตรงนั้นผมแนะนำเลยว่าเป็นทำเลที่ดีนะครับทำเลที่สวยนะครับใครๆเคยผ่านไปนะครับเส้นนั้นนะครับก็ วิ่งง่ายๆครับบางเลนแล้วก็มุ่งไปกำแพงแสน ตรงนั้นจะมีเครื่องบินลำใหญ่ของเราอยู่ก่อนนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพเนี่ยเราจะอยู่ก่อนเครื่องบินลำใหญ่ประมาณสัก2กิโลนะครับเลี้ยวเข้าซอย search ง่ายๆครับวัดลันคาบางเลน หรือไม่ก็สนามกอล์ฟไดนาตี้นะครับ ตรงนี้ก็อยากให้เพื่อนๆที่ใครอยากจะมีบ้านนะครับ เป็นเจ้าของที่ดินนะครับ ที่ดินเปล่าแปลงสวยๆนะครับ โครงการสวยๆเหมือนในภาพนะครับ ที่ตรงปกที่ผมลงไว้นะครับ ภาพนั้นนะครับ ผมดูแล้วก็สวยงามนะครับ แต่มันเป็นภาพที่ผมเอาบ้านมาแต่งด้านข้างนะครับ จริงๆถ่ายที่เปล่าเป็นภาพ AI นะครับ แต่ภาพจริงก็มีนะครับ ถ้าใครติดตามผมก็จะรู้ว่ามีบ้านมีอะไรจริงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนหน้าไลฟ์ก่อนนะ เดี๋ยวนี้ผมลงก่อน เพราะผมดูแลคนดูน้อย เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นแนวตั้งดีกว่านะครับ แนวนอนไม่ค่อยมีใครดู ต้องดูแนวตั้ง ยังไงเดี๋ยวผม กดใหม่นะครับ เขียนใหม่ จบไลฟ์ก่อน ลงไลฟ์ก่อน